สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critic ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ พบกับ warlllobserve ทุกวันศุกร์เวลา 20:30 น.กับท่านนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน ทางสนธิญาณ story ทุกช่องทางครับ เวลา ผ่านมา แล้วก็ผ่านไปครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นการ ร่ำลาปีเก่า สัปดาห์หน้า ก็ เริ่มต้นปีใหม่กัน แต่ไม่ว่า จะเป็น สัปดาห์นี้ที่ต้องลาปีเก่าหรือสัปดาห์หน้าที่ต้องสวัสดีปีใหม่ สถานการณ์โลกยังร้อนระอุต่อไปไม่จำแนกวันเวลา ไม่แยกแยะวันเฉลิมฉลอง สถานการณ์ของสงครามทั้งที่ตะวันออกกลางและรัสเซียยูเครน ยังร้อนระอุและมีแนวโน้มจะร้อนระอุขึ้นทุกขณะนะครับ warlllobserve ได้รายงานเกาะติดสถานการณ์ข่าวสารให้ท่านผู้ชม นะครับได้รับทราบมา ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์จากองค์ความรู้ของท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินซึ่งได้ ค้นคว้าข้อมูลและนำเสนอแต่ละสัปดาห์ให้เห็นความคืบหน้าทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับไม่ใช่รับรู้ข่าวสารสงครามเพื่อความสะใจ แต่เพื่อ เตรียมตัวตั้งรับ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่ให้การสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย มาโดยตลอดเนี่ยนะครับ วันนี้มีสินค้าใหม่นะครับ ที่สนธิญาณ จะขอมานำเสนอครับ Cal D3 plus K2 เป็นอาหารเสริมคอลลาเจน นะครับ เนื่องจากว่า มาจากการที่ผมเนี่ยนะครับปวดเข่าเดินขึ้นบันไดนะครับชั้น2โอ้โหมันเจ็บปวดรวดร้าวและเป็นปัญหาใหญ่ครับก็คือ กีฬาที่ผมชอบที่สุดก็คือกอล์ฟครับ ผมเนี่ยชอบเล่นกอล์ฟเป็นชีวิตจิตใจมันเป็นกีฬากลางแจ้งได้ใช้ความคิดใช้สมาธิใช้ความมุ่งมั่นใช้ความตั้งใจอุปสรรคอันหนึ่งนะครับที่กลัวมาโดยตลอด ก็คือการปวดเข่าตีกอล์ฟเนี่ยมันต้องใช้เข่าจะมีอาการอยู่เรื่อยเนี่ยต้องใส่สนับเข่าเนี่ยนะป้องกันนะหลังจากได้กิน Cal D3 plus K2 เป็นคอลลาเจนที่ลูกสาวผมซึ่งก็ตีกอล์ฟเหมือนกันเห็นพ่อปวดเข่าก็ไปร่วมกับผู้เชี่ยวชาญคิดค้น Cal D3 plus K2 ออกมาหลังจากกินไป5วันนะครับอาการ ดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยครับนี่เป็นประสบการณ์ตรงนะครับที่เอามาเรียนกับแฟนๆของสถาบันทิศทางไทยแฟนๆของสนธิญาณนะครับเป็นสินค้าที่ได้ใช้จริงและได้ผลจริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทูอาหารเสริมบำรุงกระดูกข้อจาก TL by ซึโยอิ 1 กล่องบรรจุ 20 แคปซูล ฉลองเปิดตัวสินค้าใหม่จากราคาปกติ 790 บาท จ่ายเพียง 599 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 2 แถม 1 จ่ายเพียง 1,190 บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งซื้อสินค้าโทร 0942369493 หรือ Line @shopsi.store อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ
กลับเข้าสู่รายการอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ดังที่เกริ่นไปแล้วแหละครับว่า ปีเก่าปีใหม่ ไม่มีความหมายครับ สงครามเดินหน้าอย่างเดียวและโอกาสที่จะใช้นิวเคลียร์ มีโอกาสสูงยิ่งเพราะมีการผลิตนิวเคลียร์จิ๋วนะครับ วันนี้เวลาพูดถึงเรื่องสงครามนิวเคลียร์กลายเป็นเรื่อง ธรรมดาของโลกนี้ไปแล้วนะครับ การขับเคลื่อนนะครับของคู่ความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนหรือตะวันออกกลางนะครับอิสราเอลกับบรรดาประเทศอาหรับเนี่ยนะครับ มัน เรียกว่าหนักหน่วงทุกวัน ทั้งโลกจับตาว่าสหรัฐเปลี่ยนผู้นำคนใหม่นะครับ ได้ทรัมป์มาสงครามจะยุติหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องไป ฟังความเห็น จากท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินนะครับส่วน ที่ตะวันออกกลางนะครับ ซีเรีย กลายเป็นประเด็น ปัญหาใหม่นะครับ ตุรกีนะครับ เข้าไป สนับสนุนกลุ่มกองกำลังติดอาวุธมาโดยตลอด เหมือนกับสหรัฐวันนี้มีความขัดแย้งกันก็ต้องจับตาดูนะครับ ไม่เสียเวลาแล้วครับพบกับท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินเลยสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับท่านนายกและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้ ท่านติดภารกิจนะครับไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้
ครับใช่ครับใช่ครับติดภารกิจสำคัญครับใช่ครับ
นะครับ เป็นไงบ้างครับสถานการณ์ ในตอนนี้
อันดับแรกผมก็อยากจะเรียนก่อนนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ ผมได้สนทนากับท่านสนธิญามาก็อาจจะไม่ครบปีดีนะครับก็ ต้องยอมรับว่า สิ่งที่เราคาดการไว้นะฮะ เกิดขึ้นตามลำดับจากเล็กๆจุดเล็กๆนะครับจากสงครามแค่ฉนวนกาซา แล้วก็ขยายเป็นสงครามทั่วภูมิภาคสุดท้ายก็ ในขณะนี้ก็มีความเขาเรียกว่ามีความขัดแย้งกันหลายๆประเทศเป็นความขัดแย้งระดับประเทศเป็นสงครามระดับประเทศแล้วนะครับทั้งที่ตะวันออกกลางแล้วก็ทั้งที่ยูเครน ซึ่งผมก็เชื่อเหลือเกินว่าท่านได้ติดตาม บทสนทนาซึ่งผมก็สนทนาแบบ ดูไปข้างหน้านะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทีนี้ปี 2024 ที่ผ่านที่การจะผ่านไปนี่ผมก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะยอมรับนะครับว่าจากเดิมที่ทุกคนไม่คิดว่าจะมีการใช้นิวเคลียร์ไม่มีการ มีทางเป็นไปได้ที่โลกเราจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3เป็นไปไม่ได้โลกเราจะ มีการยิงนิวเคลียร์อะไรต่างๆมากมายเป็นไปได้แต่ถึงจุดนี้นี่ทุกคนต้องคิดใหม่นะครับนักวิเคราะห์นักการทหารแม้กระทั่งรัฐบาลของประเทศต่างก็คิดใหม่รวมทั้งพลเมืองของประชาคมโลกก็ต้องคิดใหม่เหตุผลว่า มหาอำนาจเขากระโดดเข้ามาร่วมกันเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะคาดการณ์สถานการณ์ของสงคราม สำคัญตลอดปี 2000 ซึ่ง 25 นะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปก่อนนะ ได้ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับ ที่ตะวันออกกลางนะครับผมก็ขอฟันธงเลยนะครับว่า จะยังรบพุ่งกันต่อไปนะครับเหตุผลเพราะว่ารัฐบาลใหม่ของซีเรียเนี่ยครับก็คงจะไม่ยอมให้อิสราเอลนี่ ยึดดินแดนเพิ่มขึ้นแล้วก็จะอพยพผู้คนมาอีกนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้แค่ว่ายังกำลังจะเคลียร์ปัญหาต่างๆซึ่งผมคิดว่าคงใช้ระยะเวลาอย่างละสัก6 เดือนนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับเมื่อเคลียร์ปัญหาต่างๆเรียบร้อยแล้วว่ามีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดร้อยนั่นนะครับจึงจะเป็นปัญหา และผมก็จะขอฟันธงเลยครับว่า ซีเรียเนี่ยครับซึ่งเดิมทีที่แตกกันกระจัดกระจายเป็นหลายกลุ่มหลายกองกำลังอ่ะตอนนี้มารวมกันเป็นกองกำลังเดียวเนี่ย จะเป็นปัญหาที่หนักหน่วงของที่สุดของอิสราเอล แม้ทั้งผู้นำฮิซบอลเองก็ประกาศแล้วนะครับว่า พร้อมจะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลใหม่ของซีเรียอย่างเต็มที่นะครับ และที่สำคัญก็คือว่า ตุรกีนะครับก็ได้เข้ามามีบทบาทมีอำนาจที่รัฐบาลใหม่นี่ มากกว่าสหรัฐแล้วนะครับตอนนี้ต้องถือ
ครับผม
ว่ามากกว่าสหรัฐนะครับ กลุ่มต่างๆที่สหรัฐให้การหนุนหลังก็เริ่มมีความไม่แน่ใจมากขึ้น และต้องไม่ลืมนะครับว่าสงครามที่ตะวันออกกลางโดยเฉพาะที่การรบที่ฉนวนกาซาเนี่ยครับตุรกีนี่เป็นเขาเรียกว่าอยู่เบื้องหลังการให้การสนับสนุนนักรบฮามาสนี่ พอสมควรโดยเฉพาะในด้านของ การ บรรเทาทุกข์ต่างๆของผู้บาดเจ็บอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ด้านการดำเนินการทูตที่ไม่พอใจอิสราเอลเพราะฉะนั้นในเมื่อ ตุรกีมามีอิทธิพลที่ซีเรียเนี่ย ก็จะเป็นปัญหาหนักของอิสราเอลซึ่งทางรัฐบาลในทันทีเองก็ประกาศแล้วนะครับว่า พร้อมจะรบกับรัฐบาลใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจที่ว่าทำไมนะครับที่ว่าอิสราเอลจึงเร่งโจมตีคลังอาวุธต่างๆทั่วประเทศซีเรียเลยแล้วก็เร่งส่งกองกำลังเข้าไปที่ราบสูงมาบางจุดนะครับเพื่อนแล้วก็ ยึดอย่างเดียวเราก็ไม่ว่าอะไรครับแต่ว่าจะมีการอพยพ พลเมืองของชาวอิสราเอลไปปักหลักด้วยอันนี้ก็ยังสร้างความไม่พอใจให้กับต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ดุลอำนาจใหม่ของตะวันออกกลางเนี่ยก็ถือว่าประเทศต่างๆกระโดดเข้ามาเต็มที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสงครามการเผชิญหน้าระหว่างประเทศและอิหร่านเองก็ประกาศอย่างแน่นอนเลยนะครับว่า จะไม่ยอม ลดอิทธิพลเป็นอันขาดนะครับเราต้องติดตามต่อไปนะครับว่าทั้งอิหร่านและรัสเซียจะหาทางที่จะมีอิทธิพลเพิ่มขึ้น อย่างไรต่อไปนะครับซึ่งผมก็ฟันธงเลยครับว่า ก็คือการให้อาวุธแหละครับให้อาวุธแต่ว่าจะเป็นกลุ่มต่างๆอันนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปแล้วสงครามที่ฉนวนกาซาในเดิมทีเราก็บอกว่าจะมีการเจรจากันเนี่ยจะครบจะขึ้นปีที่2แล้วนะครับก็ยังไม่มีทางอิสราเอลก็ยังมุ่งมั่นที่จะเพื่อกำราบให้สิ้นแล้วก็ตอนนี้ที่ฉนวนกาซาเนี่ยก็กลายเป็นสงครามกองโจรเพราะเราอาจจะถ้าเราติดตามข่าวทั้งสองฝ่ายก็จะเห็นว่า
ครับ
อิสราเอลก็มีการสูญเสียพอสมควรนะครับที่ฉนวนกาซาเนี่ย ล่าสุดเขามี เรียกว่านายทหารของระดับสูงของอิสราเอลก็ถูกทำร้ายนะครับถูกทำร้ายแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสงครามที่น่ากลัวทีนี้ผมได้นำเรียนมาเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนนะครับว่า ถึงแม้ว่าอิสราเอลจะ เป็นต่อที่เลบานอนที่ซีเรียก็ตามนะครับแล้วก็อีกหลายๆกลุ่มนะครับ ผมให้จับตาว่า อิสราเอลต้องระวังการโจมตีอย่างหนักการโจมตีใหญ่อันนี้ผมพูดมาสองสัปดาห์ก่อนนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับเกิดขึ้นแล้วนะครับนายกปูตินได้ส่งเขาเรียกว่าขีปนาวุธเรียกว่าปาลิตาแล้วก็ จรวดรถต่างๆนะครับโจมตีอิสราเอลนี่5 วัน 5 คืนเลยนะครับ ซึ่งสร้างความเสียหายและสร้างความปั่นป่วนให้กับทางรัฐบาลของอิสราเอลนี่พอสมควรบางครั้งก็สกัดได้โดยเฉพาะที่ทางทหารนี่ก็ถูกโจมตีอย่างหนักซึ่งก็ได้สร้างความเครียดให้กับทางรัฐบาลอิสราเอลจนกระทั่งตอนนี้อิสราเอลประกาศเลยครับว่า จะรบกับเยเมนหรือว่าจะรบกับ นรฮูตีต่อไป แล้วก็ใช้แผนเดิมนะครับคือว่าจะมุ่งสังหารแกนนำอะไรต่างๆของทางฝ่ายนรฮูตีซึ่งเป็นเรื่องที่ถือว่า ต้องมาเรียนก่อนนะครับว่า เขาเรียกว่าพื้นที่ระหว่างอิสราเอลกับนฮูตีนี่ ห่างกันเป็นพันกิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นการโจมตีนี่ไม่ใช่ของง่ายแต่ว่าทางนฮูตีนี่ก็ มีอาวุธมากที่พร้อมทำลายเอาเรียกว่า พูดยังไง เหมือนกับเป็นของทัพบกนะครับพร้อมจะล้มช้างได้
ครับ
นะครับล่าสุดก็ประกาศแล้วก็ว่าจะสร้างสุสานจะจมกองเรือของสหรัฐที่ให้ที่ทะเลแดงซึ่งก็ ตลอดเวลา1 ปีก็ย่อมเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่า นปูตีก็ถือว่า ได้ผลพอสมควรนะครับในระดับหนึ่งของการโจมตีฝ่ายของทางอิสราเอลทั้งและก็ทางชาติตะวันตกโดยที่นำโดยสหรัฐเพราะนั้นสงครามตะวันออกกลางนี่ไม่มีคำว่ายุติต่อไปปีหน้าก็ยังเหมือนเดิมและยิ่งทรัมป์มาเนี่ยนะครับโอ้โหทรัมป์นี่ค่อนข้างจะ ไบเดนหนุนอิสราเอลเนี่ยอาจจะสักสมมติมี10นะไบเดนอาจจะหนุนแค่สัก6นะครับ แต่ทรัมป์มาเนี่ยอาจจะหนุนเต็ม10เลยนะครับโดยเฉพาะการใช้อาวุธหนักอันนี้ต้องน่ากลัวนะครับ ในส่วนสงครามที่ยูเครนนะครับผมก็เชื่อว่า จะยังไม่ยุตินะครับที่ตลอดปี 2025 นี่ครับแนวโน้มจะรุนแรงมากขึ้น แล้วก็เป็นที่น่าสังเกตว่าตอนนี้ NATO ก็ดีรัสเซียก็ดีล้วนแต่เคลื่อนไหวในด้านนิวเคลียร์ทั้งที่ตั้งอะไรต่างๆออกข่าวประโคมใส่กันมาอย่างมากมาย แล้วรัสเซียเนี่ยก็ประกาศเลยนะครับว่า ถึงขนาดแถลงเป็นผลงานแถลงเป็นความสำเร็จของเรียกเป็นของขวัญปีใหม่นะครับกับชาวรัสเซียเลยทางผู้นำรัสเซียแถลงเลยครับว่า เวลานี้ได้ยึดดินแดนของยูเครนได้บ้างนะครับที่มีชาวเขาเรียกว่ามีชาวยูเครนที่พูดภาษารัสเซียครับ ได้พอสมควรและจะไม่ยอมเสียดินแดนเหล่านี้อีกต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าทำมาเนี่ยครับและคนบอกว่า สงครามที่ยูเครนจะสงบเนี่ยผมให้10 ทำเลยครับไม่มีทางนะครับ
ครับ
สงบได้ก็ยูเครนก็ต้องเสียเพราะนั้นยูเครนก็พูดง่ายๆว่าตอนนี้ก็มันไม่มีอะไรจะเสียนะครับจึงไม่แปลกที่ว่าก็ส่งโดรนไปโจมตีที่ห้างสรรพสินค้าของรัสเซียมากขึ้นนะครับแล้วก็รัสเซียเองก็ยังเขาเรียกว่ายังเจอหนามในอกก็ที่ ทหารเกาหลีเหนือที่จะมาช่วยนะครับซึ่งช่วยยึดเมืองเคิร์ชคืนจากฝั่งยูเครนนะครับก็มีการสูญเสียบ้างแต่ผมจะให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าการที่นักรบ นักทหารเกาหลีเหนือไปช่วยรัสเซียนะครับเป็นผลบวกกับเกาหลีเหนือนะครับ
ครับ
เป็นผลบวกมากเลยครับ เป็นผลบวกอย่างแรกก็คือว่าทำให้มิตรภาพระหว่าง รัสเซียกับเกาหลีเหนือเนี่ยมีความแน่นแฟ้นกันมากก็เลยเรียกว่าเหมือนจะเป็นมือซ้ายมือขวากันเลยนะครับพูดง่ายๆของทางแปซิฟิกเพราะว่ารัสเซียเองก็ไม่มีฐานกำลังหรือไม่มีฐานอำนาจ ทางแปซิฟิกครับเพราะนั้นก็ได้เกาหลีเหนือเต็มที่และเกาหลีเหนือก็อีกอย่างคือว่าได้โอกาสขายอาวุธให้กับ รัสเซียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะมองว่ารัสเซียเป็นฝ่ายเสียเปรียบหรือว่าเกาหลีเหนือฝ่ายเสียเปรียบ เกาหลีเหนือจะได้มากกว่าครับจะได้มากกว่านะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าเกาหลีเหนือก็ได้เทคโนโลยีการพัฒนาด้านขีปนาวุธด้านนิวเคลียร์ก็ได้มาจากจีนแล้วก็ได้มาจากรัสเซียนะครับซึ่งก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็อันนี้เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเรียนนะครับว่าสงครามทั้งที่ยูเครนและที่ตะวันออกกลางเนี่ย ปี 2025 ก็ยังรบกันต่อไป อาจจะมีการสงบบ้างชั่วคราวแต่ว่าไม่ถาวรเหตุผลเพราะว่า เป้าหมายของแต่ละฝ่ายนี่ต่างกันนะครับอิหร่านก็ต้องการที่จะยึดต้องการที่จะไม่ให้มีกลุ่มต่อต้านรัสเซียก็ต้องการที่จะยึดดินแดน ปัญหาก็ NATO ก็ไม่ยอมจะยอมให้ยูเครนแพ้ไม่ได้ ทำแต่มาแล้วบอกว่าจะยุติมันก็เป็นเรื่องที่ ผมว่าเป็นเรื่องที่หนักแล้วยิ่งตอนนี้ไอเดียท่านก็มีแนวความคิดที่เป็นโฮสุดโต่งนะครับ จะสร้างจักรวรรดิอเมริกาขึ้นมาเนี่ยผมดูแล้ว มันกันใหญ่นะเพราะฉะนั้นก็ทำให้ ปี 2025 เป็นปีที่น่ากลัวมากในด้านของสงครามนะครับอันนี้ผมก็ขอสรุปฟันธงง่ายๆก่อนนะครับในโอกาสสิ้นปีเก่าขึ้นปีใหม่นะครับ
กลับไปที่ทางเยเมนนักรบฮูตีหน่อยนะครับ กองเรือของสหรัฐที่ไปกดดันตอนนี้เนี่ยไม่มีผลในการที่จะ กดดันนักรบฮูตีเลยเหรอครับ
คือก็มีนะก็มีผล คือถ้าจะถามอย่างว่าถ้าจะโจมตีกันไหนเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าจะสะเทือนทั้งหลายประเทศนะฮะเพราะเยอรมันเย็นนั้นก็ติดทางเอาอีกหลายประเทศนะบอกมันจะเป็นทั้งซาอุทั้งทางอียิปต์อะไรต่างๆแล้วก็ทะเลแดงเส้นทางการเดินเรือด้วยแต่ว่าทางนักรบเยเมนด้วยว่าทางรบฮูตีนี่ได้เปรียบเพราะว่าใช้อาวุธหนักโดยเฉพาะโดรนกับขีปนาวุธซึ่งก็ได้รับการหนุนจากอิหร่านนะครับ ในการโจมตีนะครับและอย่างคือว่าการรบ ณเวลานี้การรบสมัยใหม่เนี่ย โดรนเนี่ยครับเป็นอาวุธลับเป็นอาวุธหลักนะครับในการทำลายอาวุธใหญ่ทั้งรถถังทั้งเครื่องบินโดยเฉพาะเรือรบนี่เป็นเป้าที่ทำลายได้ง่ายเลยนะครับ
เป้าใหญ่เป้าใหญ่
แล้วยิ่งสหรัฐส่งกองเรือไปเนี่ยก็ ผมพูดง่ายๆนะครับว่า ถ้าจะมีการตอบโต้กันนะครับ โดรนหนึ่งลำเนี่ยราคาประมาณสัก 500,000นะครับ แต่ว่าสหรัฐต้องใช้ขีปนาวุธในการป้องกันโดรนนี่หลักหลายหลายสิบล้านนะครับเพราะนั้นไม่ใช่ของง่ายและในการโจมตีแต่ครั้งก็ต้องใช้ทุนสูง ยิ่งลดน้ำมันก็ยิ่งหมดไปมากแต่ถ้าเกิดทำมาครับจะทำไงครับโอ้โหผมว่าต้องคิดหนักนะครับแต่ว่าเพราะนั้นเนี่ยสงครามที่ระหว่าง การกดดันระหว่างทางอิสราเอลก็ดีทางกับนักรบปูตินนี่ผมว่ายังเป็นสิ่งที่ยืดเยื้อและน่ากลัว อย่าลืมนะครับว่าสมมุตินะครับถ้าเราลองคิดง่ายๆนะครับว่า ถ้านักรบปูตินเนี่ยยิงจรวด ขีปนาวุธชื่อปาลิตาเนี่ยครับซึ่งก็บอกมีหลายพันลูกนะครับ ยิงมาสัก200 ลูกเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นที่อิสราเอล
ครับ
อันนี้ผมขอให้เราคิดอย่างนี้ด้วยนะครับเพราะว่าอิหร่านก็จะคงจะไม่ยอมให้หมดอำนาจหรือให้กลุ่มต่างๆนี่พ่ายแพ้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นการรบก็คือต้องรบหนักนะครับอันนี้เราต้องจับตาจุดนี้นะครับ
ก็เท่ากับตอนนี้อิสราเอลเนี่ยนะเปิดศึกแบบเปิดเผยนอกเหนือจากปาเลสไตน์คือนักรบฮามาสแล้วเนี่ยนะครับ ก็เลบานอน อิหร่าน เยเมนเรียกว่าเปิดสงครามกับ 3 ประเทศในระดับประเทศเนี่ย
ครับ ใช่ครับใช่ครับเยเมนโดยเฉพาะนักรบตีเขาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะหาทาง เพื่อต่อสู้ต่อไปนะครับซึ่งก็ไม่ใช่ของง่ายเพราะว่าพื้นที่อย่าลืมนะครับว่าอิสราเอลอาจจะได้เปรียบทางกองกำลังอากาศแต่ว่าการโจมตีก็ต้องใช้ทุนสูงนะครับและว่าระบบการป้องกันของทางเยเมนก็มีดีพอสมควรมีความพร้อมรบต่างๆมากกว่านักรบฮิซบอลเลาะห์ด้วยนะครับพูดง่ายๆนะครับ
ครับ
และพื้นที่อยู่ห่างไกลกันเพราะนั้นเนี่ย และอิหร่านตอนนี้ก็พยายามที่จะเร่งปรับตัวอะไรต่างๆที่ต่อสู้กับอิสราเอล และที่ซีเรียก็ เมื่อทุกอย่างสงบเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย เป็นปัญหาหนักของอิสราเอลซึ่งทางอิสราเอลก็รู้นะครับไม่ใช่ไม่รู้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่พูดอะไรต่างๆมากมายนะครับ
ในความเห็นของท่านเนี่ยนะครับ อิหร่านเนี่ยยังจะโจมตีอิสราเอลไหมฮะ การรบที่ค้างคาใจกันอยู่เนี่ย
ผมคิดว่าตอนนี้ต้องให้ฝ่ายหนึ่งต่อหนึ่งนะคือหมายความว่าทางอิสราเอลก็อยากจะโจมตีแต่อาจจะยังไม่พร้อมในด้านของ คือถ้าโจมตีมาอิหร่านก็ต้องโจมตีหนักนะครับ
ครับ
และอีกอย่างก็คือว่าทางอิหร่านเองตอนนี้ก็อาจจะเร่งอาจจะ คล้ายๆว่าเร่งปรับตัวอะไรต่างๆของพวกนักรบทางฮิสบอลเลาะห์ก็ดีทาง กองกำลังที่ซีเรียก็อาจจะต้องถดถอยบ้างแต่ผมให้จับตาดูนะครับคือว่าอิหร่านกับอิรักจะร่วมมือกันมากขึ้นนะครับ
ครับผม
ขอให้จับตาเลยก็ว่าอิหร่านกับอิรักจะร่วมมือกันมากขึ้นเหตุผลว่ากองกำลังที่อิหร่านหนุนหลังอยู่ที่เรียกกองกำลังคุดนี่อยู่ที่อิรักนี่อิหร่านก็ทุ่มมาเต็มที่เพราะฉะนั้นถ้าอิสราเอลจะโจมตีนี่ไม่ใช่ของง่ายนะครับแล้วก็เมื่อระยะนี้ก็เห็นว่ากองเรือของอิหร่านก็พยายามเคลื่อนกำลังต่างๆแล้วอิหร่านก็เราจะเพิ่มเรือดำน้ำเข้าไปอีกนะครับ
ครับผม
ที่ทั้งหมดเลยครับทั้งอ่าวเปอร์เซียทั้งทะเล ฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนฝั่งอ่าวเปอร์เซียก็จะเพิ่มกำลังให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ที่ซีเรียเองก็ยังกองกำลัง เขาเรียกว่าอะไรอาจจะมีความขัดแย้งในด้านของความเห็นที่ต่างกันบ้างก็ยังมีปัญหาอยู่ยังคณะกรรมการยังพูดได้ง่ายนะครับ แต่อิหร่านคงไม่ยอมที่จะลดอำนาจนะครับ
ครับ
และถ้าอาจจะมองว่าลดอำนาจเพราะการโจมตีระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนี่ ยังมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่นะยังมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่นะครับ
ครับผม
แต่อิสราเอลตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ พูดง่ายๆว่า โหมมาเยอะก็ค่อนข้างจะอ่อนล้าเหมือนกันอ่อนล้าเหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับ
แล้ว ผ่านมา1 ปีแล้วนะครับประเทศไทยเรา ขยับอะไรบ้างครับในการที่จะรับตัวกับ สภาวะสงครามเหล่านี้
ครับครับครับท่านครับผมก็อยากจะเรียนนะครับว่า ปี25เนี่ยปี2025เนี่ยเป็นปีที่น่ากลัวมากในเรื่องของสงครามโลกนะครับเหตุผลเพราะว่าล่าสุดต้องมาลืมนะครับว่าที่ทะเลจีนใต้ของเรานี่ รู้สึกว่าจะดุเดือดมากขึ้นนะครับทางรัฐบาลอเมริกันก็บอกแล้วว่าจะเร่งติดอาวุธนิวเคลียร์ให้กับเกาหลีใต้ ภายในนี้นะครับภายในเดือนกุมภาเนี่ย จะให้เรียบร้อยอันนี้ทาง ผู้นำของสหรัฐก็ประกาศเองเลยนะเพราะ อันนี้ก็น่ากลัวนะครับและอย่างก็ผมก็อยากจะเรียนนะครับว่า ผมก็ เห็นคนไทยเราเนี่ยอันนี้อาจจะพูดนอกเรื่องหน่อยนะครับ ที่ว่าคือว่า ประเทศไทยเราเนี่ยเคยยิ่งใหญ่มานะครับเรามีชนเผ่าไทยเราเนี่ยกระจายอยู่ใน หลายๆประเทศรอบบ้านเราเนี่ยก็มากมายนะครับนับล้านคนนับสิบสิบล้านคนนี่นะครับ ทุกคนก็รักชาติรักแผ่นดินนะครับก็ผมว่าอยากจะให้เรามองถึงชนเผ่าไทยที่มีวัฒนธรรมประเพณี แบบเดียวกับเรานี่ให้ความสนใจบ้างนะครับอย่าไปสนใจแต่อะไรโอ้ ผมไม่อยากพูดนะครับที่เวียดนามแล้วก็มีเผ่าไทยไทยลื้อนะที่ทางตอนเหนือแล้วก็มีทางยูนานแล้วก็มีคนเผ่าไทยพม่า ในช่วงที่มีการล่าอาณานิคมแล้วก็มีคนไทยอยู่นะตั้งเป็นหมื่นเป็นแสนที่มาเลเซียแล้วก็จะมีคนเผ่าไทยยังอยู่ของเราอยู่ยังตกค้างอยู่ เยอะแยะหมดแล้วครับผมว่าที่อินเดียก็มีนะครับ สิ่งเหล่านี้ผมอยากจะให้คนไทยเราเนี่ยมีความตื่นตัวบ้างนะครับว่าที่จะมาส่งเสริมดูพวกเราวัฒนธรรมไทยคนเผ่าไทยเราที่กระจายกระจายอยู่ในหลายประเทศนี่ให้ความสนใจ แล้วไม่ต้องมองถึงคนไทยที่ไปอยู่ทางอเมริกายุโรปแล้วครับ ผมทายแล้วก็อีก2 ปีก็ต้องอพยพกลับบ้านเราหมดแล้วครับพวกสงครามอันนี้ผมก็ฝากข้อคิดไว้นะครับ ก็ยังเอาไว้เดี๋ยวเอาไว้อาทิตย์หน้าค่อยมาคุยอะไรกันมากๆหน่อยก็อันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับสำหรับสัปดาห์นี้ส่งท้ายปีเก่ากันนะครับก็ขอบพระคุณท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินมากนะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ ปีพ.ศ. 2567 เป็นปีที่เกิดความหนักหน่วง ไปทั่วโลก รวมทั้งสถานการณ์ในประเทศไทย นะครับเศรษฐกิจย่ำแย่อย่างหนักนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราคนไทยทุกคนนะครับจะต้อง เตรียมการตั้งรับ เผชิญหน้าทั้งกับสถานการณ์โลก และสถานการณ์ภายในประเทศของเรา ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้การ ติดตามและสนับสนุน warlllobserve นะครับโดยท่านนาวากาศเอกสำริดทองอิน มาโดยตลอด รวมทั้งนะครับให้การสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการบริจาค หรือการซื้อสินค้านะครับอย่าลืมนะครับ สินค้าตัวใหม่ของสถาบันทิศทางไทยนะ Cal D3 plus K2 นะครับคอลลาเจน ที่เป็นอาหารเสริม ผมปวดเข่าหนัก หายได้จริงๆยืนยันกับท่านผู้ชมครับวันนี้ลาแล้วครับขอบพระคุณครับ
สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critic ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ